สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับเลิกยามงามดีนะครับ ก็วันนี้ ในวันที่ สิบเก้า นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมช้างนำโชค Channel นะครับ ก็วันนี้ ก็ได้จัดเตรียมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับ ในวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้นำแนวทางของ ปู่คำชะโนดนะครับผมคำชะโนด เป็นแนวทางนะครับ เป็น แนวทางของคำชะโนดนะครับ ก็วันนี้คลิปนี้นะครับ ผมก็จะ มา นำเสนอแนวทางดีๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ แนวทางของ ปู่คำชะโนดนะครับ <coughs> ปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมานะครับผม ก็วันนี้นะครับ ได้อยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดนะครับผมแนวทางทั้งหมดนะครับอยู่ในเล่มนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้นำแนวทางดีๆนะครับ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ใครที่ติดตามคลิปผมนะครับ ผมก็ได้ลงแนวทางแต่ละสำนักนะครับ ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดก็ทุกอย่างก็ล้วนเป็นแนวทางทั้งสิ้นนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาและรับชมรับฟังนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับของคำชะโนดนะครับผมที่ผมได้เรียบเรียง นำแนวทางมาให้กับท่านผู้ชมนะครับ แนวทางนะครับของ คำชะโนดนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมอยู่ในใบนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ลงให้กับท่านผู้ชมได้ดูไปตามๆกันนะครับผม ครับสำหรับคำชะโนดนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ให้ตัวเด่นมานะครับก็จะมีห้าครับ <coughs> แล้วก็มีเก้านะครับผม ตัวเน้นนะครับก็คือตัวเน้นบนนะครับก็มีห้าแล้วก็มีเก้านะครับผม แล้วก็สองตัวนะครับให้ห้าเก้านะครับตัวเน้นนะครับผม ให้เน้นห้าเก้านะครับผม สองตัวนะครับ <coughs> สองตัว ให้ตัวเน้นห้าหกนะครับผม ให้ตัวเน้นห้าเจ็ดครับ ตามมาด้วยห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับผม อันนี้คือหลักห้าตัวเน้นห้านะครับว่าให้จับคู่นะครับมี จับคู่ก็จะเป็นเน้นห้าหก แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับตัวรองลงมาก็จะเป็นห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ ต่อไปเก้านะครับจับคู่ ให้ตัวเน้นเป็นสามเก้านะครับ แล้วก็เจ็ดเก้านะครับจับคู่ตัวเน้นนะครับ ตัวรองลงมาก็จะมีศูนย์เก้าแล้วก็ หนึ่งเก้านะครับผม สำหรับ เด่นห้ากับเด่นเก้านะครับผม ประกบสองตัวแล้วนะครับ ครับแล้วก็สามตัวนะครับสามตัว สามตัวจะจะให้เก้าห้าหกนะครับผม แล้วก็เก้าห้าเก้านะครับผม เก้าห้าเก้า อ๋อขอโทษทีนะครับ จะเป็นเก้าห้าหกและเก้าห้าเจ็ดนะครับผม แล้วก็จะเป็น ห้าสามเก้าครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดเก้านะครับผม ครับ จบไปนะครับสำหรับตัวนำนะครับผม ครับต่อไป ตัวตามนะครับ มีสาม แล้วก็มีเจ็ดนะครับผมมีสามแล้วก็มีเจ็ดนะครับผม ก็คือจับคู่สามเจ็ดนะครับผมสามเจ็ด อันนี้น่าจะเป็นเลขล่างนะครับ น่าจะเป็นสองตัวล่างนะครับเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือสองตัวบนนะครับแล้วก็มีสามตัวบนนะครับเลขท้ายสามตัวบนนะครับ ต่อไปก็คือ สามอ่าสองตัวล่างนะครับที่ให้ตัวเน้นมาก็มีสามแล้วก็มีเจ็ดนะครับผม ประกบนะครับประกบ สองตัวนะครับ สามนะครับประกบ ให้สองตัวนะครับล่างก็คือสามเจ็ดคือเอ้ยสามห้านะครับคือเน้น ก็มีตัวเน้นคือสามเจ็ดนะครับแล้วก็ตามมาก็มีตัวเน้นอีกก็คือสามห้านะครับ แล้วก็สามหกนะครับผม รองลงมาคือสามศูนย์แล้วก็สามหนึ่งนะครับผม ต่อไปนะครับเจ็ดประกบสองตัวล่างนะครับก็มี ตัวเน้นเจ็ดนะครับคือเจ็ดแปดตัวเน้นแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับคือตัวเน้นแล้วก็ตัวรองมาก็คือเจ็ดหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับผม ก็ แนวทางของคำชะโนดนะครับก็ มีประมาณนี้นะครับแนวทาง แนวทางที่ผมได้พูดไปนะครับ ก็มีประมาณนี้ ก็ใครที่ชื่นชอบคำชะโนดนะครับแนวทางของคำชะโนด ก็ผมจะขึ้นให้กับท่านผู้ชมได้ได้ดูเป็นแนวทางนะครับผม ก็จบไปนะครับ ก็ เพิ่มเติม เพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะครับเพิ่มเติมอีกสักหน่อยคือแนวทางนะครับ แนวทางผมจะให้เป็นเลขหางพญานาคนะครับ เลขหางพญานาค เลขหางพญานาคนะครับ จะให้สองตัวมานะครับมี เก้าสี่ครับเก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับผมเก้าสี่ เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ด แล้วก็เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะครับผม เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดหก สามตัวนะครับ เลขหางพญานาคนะครับมีห้าเก้าสี่นะครับแล้วก็ห้าเก้าหกนะครับผม ห้าเก้าสี่แล้วก็ห้าเก้าหกครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับเลขใต้ท้องพญานาคนะครับ เลขใต้ท้องพญานาคมีห้าสามครับ ห้าสี่ สามเจ็ด ห้าหก แล้วก็สามหกนะครับผม สำหรับเลขใต้ท้องพญานาคสามตัวของเลขใต้ท้องพญานาคนะครับ ศูนย์ห้าสี่แล้วก็ศูนย์ห้าหกนะครับผม ครับที่ผมเพิ่มเติมไปก็จะมี เลขหางพญานาคนะครับแล้วก็เลขใต้ท้องพญานาคนะครับใครที่ชื่นชอบแนวทางของคำชะโนดนะครับก็คลิปนี้นะครับผมได้ รวบรวมแนวทางของคำชะโนดเต็มๆคลิปเลยนะครับก็เรามาดูกันครับว่าแนวทางของคำชะโนด คำชะโนดนะครับขออภัยครับ แนวทางของคำชะโนด ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ จะมีตัวเลขไหนครับที่เข้าเป้า ให้เราบ้างนะครับก็ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับทั้งหมด นี้ก็คือแนวทางนะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับก็ไป หยิบจับ แล้วก็ สนับสนุนหวยรัฐบาลไทยกันนะครับผมทั้งหมดนี้ก็คือแนวทางทั้งสิ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอกราบขอลาไปก่อนนะครับก็พบกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราก็จะนำแนวทางดีๆมาให้กับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ถ้าท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับก็ขอบพระคุณแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมนะครับช่องช้างนำโชค Channel นะครับรวบรวม แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับผมแนวทางทุกงวดนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับและขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับสาธุสาธุสาธุครับ